ที่จะเข้าที่2 งานนะครับ การเดินทางสะดวกนะครับสำหรับตรงนี้นะครับวันนี้ก็พามาดูที่2 งานนะครับ ในราคาแบบเบาๆนะครับ แถวอำเภอเสาไห้นะครับ อันนี้เป็นทางเข้านะครับ บรรยากาศท้องทุ่งนะครับ นี่เป็นที่2 งานนะครับ ให้ดูบรรยากาศรอบๆกันนะ
ของที่แปลงหลังก็เข้ามาดูบ้างไหม
อันนี้ก็เป็นแนวถนนนะครับ นี่ก็เป็นหลักนะครับ ที่ตรงนี้มี2 งานนะครับ ใครชอบบรรยากาศแบบนี้ก็ มันเป็นแบบ ทุ่งนานะครับ ฝั่งนู้นเป็นน้ำครับ ฝั่งนี้เป็นทิศตะวันตกนะครับ ส่วนทิศตะวันออกก็ทางนี้นะครับ ตะวันออก